สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มทีมนะครับ วันนี้เราก็ยังคงพามาติดตามหัวหน้าจร๊ยนะครับแต่ไม่ได้ขับเจ้าปีศาจนะ มาขับเจ้าตั๊กแตนฮะ ขับรถเกรด อ่ะงานวัดครับงานวัด งานที่ว่าเล่นกับของแข็งๆอ่ะ มาดูครับสภาพวันนี้ เมื่อวานก็มางานวัดนะ เอาแมคโครมาวางท่อมาเรียงหินครับมากองโยนหิน เสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็เอารถเกรดมาปรับเกรดอีก หัวหน้าจร๊ยบอกว่า งานบุญครับงานบุญ บรรยากาศหนาวๆไอ้จะชนมอไซค์ผมมาเนี่ย เกะกะไหม ฮะ มอไซค์เกะกะไหม ไม่เกะกะไม่เกะกะ หัวหน้าจร๊ยบอกว่าสองวันแล้วครับเมื่อวานก็ นำเจ้าปีศาจมา เก็บรายละเอียดวางท่อให้กับวัดครับวันนี้ก็นำรถเกรดมาอีก บอกว่าทำบุญครับก่อนปีใหม่ทำบุญ ส่งท้ายปีใหม่ต้อนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ฮะบอกว่าอย่างนั้นโอ้โห ขอให้ผลบุญนี่ความเจริญความก้าวหน้าขึ้นไปนะหัวหน้าจร๊ยนะ เนี่ยฮะ งานฟรีนะ เมื่อวานก็ฟรีวันนี้ก็ฟรีครับบอกว่าเท่าแก่ผมใจบุญทำบุญฮะ โอ้ รถบดทำไมเอียงข้างงั้น ไม่กลัวตกเลย ไม่กลัวไหลได้ไงนะ สงสัยจะเป็นเจ้าตาต้าแหละ โอ้ทำทางเข้าวัด อย่างแจ่มเลยฮะ บดอัดพร้อมเลยวันนี้ แหมแน่นอนแท้ เท่าแก่หัวหน้าจร๊ยนี่แน่นอนแท้ นี่ ทำทางเข้าวัดครับ ทำบุญ อย่าเดินไปดูเรื่อยๆ หินนี่ก็โล่งนะ เก็บรายละเอียดหมดแล้วหินน่ะไปกองอยู่ด้านเดียวหมดแล้วฮะ นี่ ให้วัดมีทางเข้าสองทางฮะนี่ทางด้านนี้ทางหนึ่ง ของเก่ามันชูทางด้านซ้ายมือนะ ต้นไม้บังฮะ อย่าเดินตามไปเรื่อยๆเลย หินนี่ก็ เอาไปเรียงด้านข้างหมดแล้วนะฮะ อ่ะ ชาวบ้านจะได้สัญจรเข้าวัดแบบสะดวกสบายฮะ อย่าบอกนะว่าเอาลูกรังมาลงอีกเนี่ย ไม่ลูกรังก็หินคุกเนี่ย โครงการครับโครงการ โอ้เจพึงก็มาเหมือนกันเนี่ย โอ้โอ้ สะดุดก้อนหินสะดุดก้อนหิน ถามว่าใช้เวลานานไหม ผมว่าน่าจะไม่เกินครึ่งวันก็น่าจะเสร็จ เดินตามไปเลย ดู หินครับ เอาไปกองรวมกันหมดแล้ว โอ้ ข้างบนก็มีฮะเรียงไว้ข้างบนก็มี เอาไปกองไว้ครับอย่าให้มันเกะกะ ด้านนี้ก็ กองไว้เพียบเลย เนี่ย ทำทางเข้าวัดครับ ให้มันมีทางเข้าออกสองด้านนะ โอ้ ได้หินอย่างนี้จะเกียร์ไปไหนเกียร์ออกด้านข้างแล้วมั้งหินก้อนเงี้ย นี่ แต่งด้านข้างนะดึง slope ด้านข้างปัดตรงกลางโอ้แจ่มเลย นี่ ทำทางเข้าวัดครับ ทำบุญนะทำบุญนะ ไม่นานหรอกครับ ผมว่าเต็มที่ก็ไม่เกินสองชั่วโมงหรอกเสร็จ นี่ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว อ่ะอย่าคอยดูแกจะปัดหินก้อนใหญ่ๆนะที่ตีขึ้นมาฮะ ปัดออกด้านข้างแน่ อ่ะเจอหินทำไง ออกไหมไหลออกด้านข้างไหม รถบดบดเข้าหรือเปล่า โอ้แน่นอนแน่นอน อ่ะทำบุญ ผมถามว่างานนี้ได้กี่บาทบอกไม่ได้ครับทำบุญครับทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ทำมาสองวันแล้วนะวันนี้วันที่สองฮะ นี่ ไม่นานแล้วมั้งอยากเสร็จไม่ใช่พึ่ง
ไหนฝั่งนี้ไม่สับเสร็จ
ไหน โอ้ ปรับหมดเลยไอเราก็นึกว่าปรับเฉพาะทางฮะ นี่ แหมมีรถเกรดกับรถบดนี่ก็ดีเหมือนกันนะ เวลาไปวิ่งดินบ่อไหนนี่ เอาไปทำทางแต่งทางไอ้หกล้อนี่คงยิ้มแป้นเลยฮะ วิ่งกันสบายเลย ถ้ามีรถเกรดกับรถบดนะแต่มันจะคุ้มเปล่าล่ะ ซื้อมาไว้สำหรับแต่งทางหกล้อวิ่งไง แหมจังหวะตีโค้งครับตีโค้ง อ่ะเนี่ยเดี๋ยวต้องปรับบริเวณวัดอีกนะนี่ปรับพื้นอีก เอาบุญก่อนปีใหม่ว่างั้นเจ๊พึ่งว่านี่ทำถนนเสร็จแล้วก็ปรับพื้นวัดรอบบริเวณวัดนี้ด้วยนะนี่ ที่ อยู่ทางด้านนี่แหละที่ผมที่เห็นกันเนี่ย ทำถนนเสร็จก็ปรับพื้นวัดต่อนะ อ่ะได้บุญได้กุศลกันไปฮะ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับวันนี้พามาติดตามหัวหน้าโจกับภารกิจทำบุญครับทำบุญวัดครับ เดี๋ยวเราคอยติดตามกันต่อว่าเสร็จจากทำบุญแล้วจะไปทำงานที่ไหนต่อเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ